ท่ามันเริ่มเยอะขึ้นทุกวันทุกวัน
อ้าวกลับมาแล้วสวัสดีค่ะ
เมาเมามันครับ
จบแล้ว
จบแล้วเหรอเออนะฮะกลับมาในช่วงนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของการใช้ภาษากันอยู่นะครับ
ใช่
เข้าใจภาษาไทยกันไหมเข้าใจกันบ้างไหมเวลาพูดเนี่ย
เออ คุณผู้ชมคะใครที่มีปัญหาภาษาไทยโทรมาหาเราคุยกันนะคะ
ครับ
ว่าเราเองอาจจะเป็นแบบเคยเป็นแบบที่
อืม
คุณเจอ
ครับ
นั่งก่อน
เออ
เอาลุกดิได้นั่งก่อนเงี้ย
เออนะ
เออเมื่อกี้มีคนงงนะ
อ่าใช่
นั่งก่อนคืออะไรอ่ะ
นั่นก่อนคืออะไรเลยคนงง
ทำตัวดำนั่งอยู่ที่มืดนั่งก่อนคืออะไรอ่ะ
เออนะฮะ
ตอนที่บอกโฟนอินนี่ไม่เห็นเลยนะเห็นเล็บมันเคลื่อนไหว
เห็นเล็บ <laughs> ดูแค่เงาเล็บนะฮะ ศูนย์สองเก้าสามสี่เก้าสองห้าแปดถึงเก้าครับ
ดู หลบไม่ต้องหลบหรอกว่านั่งอยู่เฉยๆก็ไม่เห็นนะเออเมื่อกี้แต่กล้องของเรามีมีปัญหากับเรื่องของการสั่งก๋วยเตี๋ยว
เออ ครับ เออ
เออก๋วยเตี๋ยวทางเหนือเขาเรียกเส้นเล็กว่า
เส้นน้อย
เส้นน้อยนี่ก็ไปเลยเป็นคนเป็นคนเหนือมาสั่งกับข้าวในประเทศไทยไม่
ครับผมเส้นน้อยภาคเหนือกับ อู้อู้กำเมืองเพิ่ง
เอ่อ อู้คำอู้คำเมืองในภาคกลาง
เพิ่งเข้ามาในกรุงเทพ
อ่าเพิ่งเข้ามาในกรุงเทพก็พูดได้นิดหน่อยใช่ไหมก็ไปสั่งก๋วยเตี๋ยว
อู้กำเมือง สั่งเข้าไปสั่งต้มเส้น
เออ
เออต้มเส้นเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวเรียกต้มต้มเส้น
ต้มเส้น
บอกบอกบอกเปิ้นว่า
ว่า
บอกเปิ้นว่าเอาอา
เส้น่น้อย
เส้นน้อยพิเศษ
เออ
เป็นน้อยพิเศษนะคะนะเจ้าถ้วยหนึ่งอ่าพอก๋วยเตี๋ยวมาเสิร์ฟเส้นมาประมาณสองเส้น
นะกะ เออ
ครับผมคือ
เขากะจะสั่งว่าเอาเส้นเล็กเยอะๆ
เออ ชาวชาวเหนือเขาจะใช้เส้นเล็กว่าเส้นน้อย
เส้นน้อย
เออหมายถึงแบบโหกะมื้อนี้อิ่มเว้ยเส้นเล็กพิเศษพูนพูนเว้ยพูนพูน
มาสองเส้น
ป้าจัดมาสี่เส้น
ป้าป้างงเลยอยู่ดีๆมาสั่งน้อยพิเศษ
แล้วเข้าท้องเข้าท้องไปแค่สองเส้นนะอีกสองเส้นติดฟันกรามอยู่ แคะก็ไม่ออกแม่งหิวทั้งวันวันนั้น
เอ อ
เออนะ
เออมีอะไรอีกนะ
เหมือนเหมือนกับเพื่อน
เดี๋ยวรับสายก่อนรับสายก่อนรับสายก่อน
เอาสายมาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอทราบชื่อด้วยค่ะ
ค่ะ ชื่อพี่เจี๊ยบค่ะ
จำได้
พี่เจี๊ยบ
ค่ะสวัสดีค่ะ น้องมิกน้องโฟก
ครับเห็นไหมจำได้
ค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ
พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบเคยแบบเข้าใจผิดอะไรแบบว่าภาษาไทยอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ครับ
นี่ไงไอ้เมื่อกี้พี่เพิ่งเปิดมาสักพักเลยไม่ทราบว่าต้นรายการได้คุยกันไปหรือยังไอเนี่ยค่ะเมนูข้าวห่อไข่อ่ะ
ยังยัง
เออยังเลยครับ
ข้าวห่อไข่หรือไข่ห่อข้าว
เห็นไหม
เออ
เออนั่นน่ะสิ
เออข้าวห่อใบบัวอีกถ้างั้น
ก็เนี่ยเวลาเห็นเห็นเวลาข้าวห่อไข่แล้วเขาจะเป็นไข่เจียวแล้วเขาก็ห่อห่อข้าวอีกทีแต่เขา
ไม่ใช่บัวห่อ แล้วทำไมไม่ไม่
เออ
เรียกแต่เขาเรียกแต่เขาเรียกข้าวห่อไข่
แล้วทำไมไม่เขียนว่าไข่ห่อข้าว
ก็นั่นเนาะ
เออ
เออไอ้นี่อีกพริกน้ำปลาหรือน้ำปลาพริก
ก็นั่นน่ะสิ
เออ
อันนั้นมันก็ผสมผสมกันอยู่อะเนาะ
เออ
แล้วจะเรียกว่าพริกน้ำปลาหรือน้ำปลาพริกอะ
เรียกว่าสารผสมระหว่างน้ำปลากับพริกไหม
แล้ว
ดูชัดเจนดี
ยาก
นี่นะพี่มีเรื่องตลกจะเล่าให้ฟัง
ยากป่ะ
<laughs> จ้าจ้า
เรื่องหนึ่งนะคะ เอ่อพี่เคยพาน้องหมาพี่เขาเขาน้องหมาพี่เขาไม่สบายเนาะเขาอายุเยอะแล้วเขาเส้นประสาทเขาเสื่อมพาไปหาคุณหมอคุณหมอเขาจัดยามาให้นะแล้วเขาเขียนที่ซองยามาว่ายาบำรุงปลายปลาศาสตร์
ครับ ยาบำรุงปลายประสาท
ปลาศาสตร์
ยาบำรุงประสาท
ปรอา ค่ะจริงๆมันต้องมันต้องยาบำรุงปลายประสาท
ครับผม
เออ
อ่า
เส้นประสาทถูกไหมคะ
เออ เออ
ครับ
แต่คุณหมอเขาเขียนมาว่าปราสาท
เออ
คุณหมออาจจะแบบดูเรื่องแบบซินเดอเรลล่าอยู่
คุณหมออาจจะนึกถึง
ดูเรื่องซินเดอเรลล่า
พนมรุ้งอยู่ตอนนั้น
พี่ พี่กลับมาบ้านพี่ก็นั่งขำขำหน้าดูเลยนะเขา
อาจจะไปบำรุงตรงยอดฉัตร
เออ ผมว่าถ้าเป็นผมพอมาถึงบ้านแล้วเห็นหมอพิมพ์มาอย่างนั้นผมจะเอาทิ้งก่อนเลยยังไม่ให้หมากิน
เพราะว่าไปไม่ได้บำรุงหมาเราอันนี้หนักกว่า
ไม่เขา เขา
เออ
เขาอาจจะเก่งจบสัตวแพทย์ไงแต่เขาอาจจะไม่ได้เก่งภาษาไทยไง
ผมยังไม่แน่ใจว่าจบหรือเปล่า
เออ
นะครับผม
จบ
จบยัง
อายุเขาอายุเขาไม่หนีกับแม่พี่แล้วนะ
เหรอโอ๊ยแสดงว่ามีอายุแล้ว
อาจจะสายตาไม่ดีเนาะ
อ๋อเป็นไปได้
อืม
ขอโทษนะคะคุณหมอ
เออ
ครับ
เออเออเอาจบแล้วเล่าเรื่องจบแล้ว
นี่ ไอ้นี่มีอีกเรื่องหนึ่งแต่แต่อันนี้มันมันไม่ได้เป็นคำที่คำเข้าใจผิดอะไรแต่คุณหมอเขาเขียนมาเขาเขียนมาว่า
เออเอออีกเรื่องครับ ครับ
น้องหมาพี่เขาไม่สบายเหมือนกันแล้วไปหาคุณหมออีกท่าน
อืม
เขาเขียนมาว่ายาลดอาเจียนแต่ว่าเจียนนอหนูเขาเป็นรอเรือ
เป็นอ๋อ
ยาลดอาเจียน
เจีย
อาเจีย
อ๋อเป็นอาเจีย
คุณหมออาจจะแบบติดแอปเซล
เออ
เอออาเจีย
พี่ก็ค้ำคำไม่แล้วพี่เป็นคนแบบประมาณว่าที่บ้านพี่เขาจะเรียกพี่ว่าคุณครูลิลลี่อ่ะคือพี่เป็นคนพูดภาษาไทยพี่ต้องเป๊ะทุกคำอ่ะ
ต้องเป๊ะ
เออ
แล้วเวลา
ใช่ไหม
จริงๆเดี๋ยวนี้นะ
แล้ว
เออ
ต้องเป๊ะนะ
แล้วพี่เวลาพี่เจอใครแบบเด็กสมัยใหม่พูดแบบไม่ใช่แบบอะไรอย่างเงี้ย
จึงเบยอ่ะ
พี่หงุดหงิดพี่หงุดหงิดมากเลยแล้วเวลาพี่ดูข่าวอ่ะบางทีเวลาเจอคนอ่านข่าวเขาพูดผิดอ่ะอ่านอ่านคำไหนผิดพี่หงุดหงิดอ่ะพี่หงุดหงิด
เออ ฮะเออ
เออบางทีแบบเพี้ยนสระเพี้ยนวรรณยุกต์
อ๋อคำบางคำอ่านผิดอย่างเงี้ยแบบพี่หงุดหงิดอ่ะ
ครับ
อ่านให้ถูกนะพี่มิก
ไม่คือคือผมเคยเหมือนกันนะฮะคือผมจะลารายการนะครับตอนคืนจัดรายการกลางวันเสร็จแล้วไป
ค่ะ
ไปโรงพยาบาลแล้วเป็นไข้เลือดออกนะครับ
ค่ะ
ก็ไลน์ไลน์ไปบอกน้อง produce อีกช่องหนึ่งผู้หญิง
<laughs>
เออพี่ไม่สบายอยู่โรงพยาบาลอ้าวพี่เป็นอะไรคะน้องตอบกลับมาด้วยความที่เราก็ใส่น้ำเกลือด้วยพิมพ์เร็วไข้เลือดออกเราก็
พิมพ์เร็วพิมพ์เร็ว
send ไป
หืม
เฮ้ยพี่แค่ไข้เลือดออกทำไมพี่ไม่จัดด้วย
ใคร
ไข้เลือดออก
ใคร
วันในยุคผิดไปนิดเดียวความหมายจบเลยนะฮะ
ทุกวันนี้ยังไข่เลือดออกอยู่เลยอ่ะ
กลายเป็นดูล่อแร่ไปเลยนะฮะชีวิต จากไข้เลือดออกเป็นไข้เลือดออกชีวิตดูหมดหวังเลย รักษาไม่ได้ด้วยของอย่างนี้นะครับ
น้องมิกถ้าน้องมิกมานั่งอยู่บ้านพี่นะแล้วเจอพี่กับน้องชายพี่เข้าไปอีกสองคนนะรับรองแบบโอ้โห มันมากอ่ะ
มันมากใช่ไหมครับ
ไปเลยไปไปพี่หนูยกตัวให้ไปเลยพี่
เออ
ไปเลยแล้วไม่ต้องมาแล้วนะ
เมื่อเมื่อตอนกลางวันอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวมีสายอีกนะเนี่ย
เอาไปสายอ้าวขอบพระคุณ
มีสายอีกนะเนี่ยขอบคุณ
โอเค
ครับ
นะคะ
โอเคค่ะสวัสดี
อ่า
ขอบพระคุณ
ค่ะ
ดีค่ะ
ครับ
อ่า
อ่าอีกหนึ่งสายสวัสดีครับ
สวัสดีอีกหนึ่งสายด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอทราบชื่อด้วยค่ะ
ออยค่ะ
คุณออยสระบุรี
คุณออยจากจังหวัดอะไรจ๊ะ
สระบุรีเฮ้ยเก่งจังเลย
เฮ้ ย
ในใจเลยหนึ่งในใจคุณเลยเบอร์ดี้ นี่
จำได้แต่กะหรี่ปั๊บหรือเปล่า
โอ้นี้โคตรแม่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม
อ๋อรู้แล้วทำไมถึงจำชื่อคุณออยได้เพราะว่าถ้าเติมไม้โทเนี่ยจะเป็นอะไรที่เขาจะจำได้มาก
โอ้ไอ้บ้า
<laughs>
ฟันศอก แหม
อ๋อคล้ายๆเนาะใส่วรรณยุกต์เข้าไปก็จบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่เอกเหรอครับ
ฮะ
ฮะ
จัตวาก็ได้
เออ
อ่าคุณออยวันนี้มีศัพท์ภาษาไทยคำไหนที่แบบสับสนงงงวยคะ
ฮะ
เออ
เราไม่งงอันนี้จะเล่าประสบการณ์ให้ฟังเมื่อตอนปีใหม่ไป
ครับ
ค่ะ
อ่านครปฐมกันกับแฟน
อืม
แล้วทีนี้แฟนก็ดื่มดื่มมาไปไปงานเลี้ยงบ้านเพื่อนค่ะ
ดื่มอะไรครับมหาหิงเหรอฮะ
เขาไม่ได้ปวดท้อง
<laughs> อย่าพลาด
อ๋อไม่ปวดท้องครับผมอ่ะดื่มมีมีดื่มนิดหน่อย
อย่าพลาด
อ่า
ใช่ใช่ค่ะแล้วทีนี้เอ่อขับรถกลับประมาณสองทุ่มแฟนก็แบบบ่นคือมีหลานไปด้วยค่ะหลานก็ประมาณปสองคนนึงแล้วก็อีกคนนึงประมาณปสี่ เขาเป็นพี่น้องกันอือฮะเสร็จแฟนก็เฮ้ยลืมเลยช่วงนี้ตำรวจต้องตรวจแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
เออเสร็จแล้วมันก็มีป้ายไอ้มีป้ายแล้วก็มีรั้ว
ครับผม
หยุดตรวจใช่ไหมคะ
อ่า
อ่าเสร็จหลานก็คือด้วยความเด็กอ่ะเด็กเขาเสื่อเนาะ
ครับ
อุ้ยกูไม่ต้องกลัวนั่นไงเขาเขียนว่าหยุดตรวจ
เออ เออวันนี้ไม่ตรวจ
เออไอเราก็แบบโอ๊ยจะอธิบายให้หลานฟังเราก็แบบอ๋อมันไม่ใช่ลูกเขาไม่ได้หยุดตรวจมันไม่ใช่วันหยุดแต่ป้ายเนี้ยมันกำลังสื่อสารว่า
ครับ ครับ อ๋อ
เขาอะให้เราหยุดแล้วเขาอะจะตรวจ
ให้เราหยุดแล้วเขาจะตรวจ
เออแต่หลานเข้าใจว่าวันนี้ไม่ตรวจนะ
เออ
หลานเข้าใจอีกทีตอนขังรวมแล้ว
ใช่ ไอ้หลานไอ้หลานก็ปลอบใจกูไงว่ากูไม่ต้องกลัววันนี้ตำรวจไม่ตรวจนี่ไงเขาหยุดตรวจ
อ๋อหยุดตรวจ ครับผม
เออ
อ๋อก็ไป
พอไปเจอพอไปเจอตรงด่านอ้าววันนี้เนี่ยบอกว่าจะหยุดตรวจนี่
ก็เลยไปให้การในชั้นศาลเอา เขาบอกเขาหยุดตรวจค่ะวันนี้
<laughs>
เออ
ภาษาไทยเออภาษาไทยวันละคำนะคะอ่าขอบคุณนะจ๊ะ
เออ ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคือมันเป็นอะไรที่แบบเอ้ยทำไมไม่มีคำที่แบบน่าจะเป็นเจาะจงนะอย่างเช่นคะค่ะ
ขอบคุณครับเออ เออ ครับ เออ
จ้ะจ๊ะเนี้ย
อืมอืม
นี่เราใช้ผิดหมดเลยนะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
หืม
จริงๆเราเขียนผิดไงสวัสดีค่ะ
เหรอ อ๋อแทนที่เป็นสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะมันต้องแบบว่าเออเขาเรียกว่าสวัสดีค่ะอะไรคะ
ครับ เออมันจะให้ทำอะไรคำเรียกจังเลยพยักหน้าดิกดิกดิกเลย
เห็นแค่เล็บอ่ะ
ครับผมอ๋อมีสายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอทราบชื่อหน่อยค่ะ
โอ้ยเสียงน่ารักจังเลย
ชื่อวันนิสาค่ะ
คุณวันนิสานะคะภาษาไทย
คุณวนิสา
ค่ะ
คำไหนที่งงงวยคะ
ก็ประมาณว่าแบบขับรถไปตามถไปตามถนนนะคะ ก็จะเห็นแบบเป็นร้านค้าค่ะ
ครับ
แล้วก็มันมันเป็นร้านที่ปิดแล้ว แล้วก็เขียนว่าขายหรือเช่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็
เออ
งงๆแล้วจะแล้วจะมาถามเราทำไมว่าขายหรือเช่าอะค่ะ
ก็มันเป็นเรื่องของมึง เฮ้ย มาถามกูทำไมวะ
เอ้า
ทำไมไม่ตัดสินใจให้ดี
เอ้าก็ เอ้าก็เขาจะขายหรือจะให้เช่าล่ะคะแล้วเขาจะมาถามเราทำไมอะคะ
เอ่อตอนนี้
ก็ งงๆอะค่ะ
ตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่แล้วครับ
<laughs> อายุสิบแปดค่ะ
เชื่อพี่ไหมไม่ถึงยี่สิบหรอก
ทำไมอะคะ
ถ้าคิดอย่างเงี้ยไม่ถึงยี่สิบหรอกว่าจะมาถามกูทำไมเนี่ย ว่าจะขายหรือเช่า
เออ
บางบางร้านมีขายหรือเช่าเซ้งหรือเปล่าด้วย
ไม่มันก็ มันก็ เออมันก็บอกไปเลยดีว่าจะขายหรือจะเช่าจะมาถามเราทำไม
ให้ชัดเจนไป
ใช่ค่ะใช่
เออ ก็ขายก็ขายจะเช่าก็เช่าอย่ามาถามว่าขายหรือเช่า
ใช่ค่ะ
ครับ
เออ
อ่าเหมือนเหมือนกับคำพูดหนึ่งที่กำลังจะบอกน้องตอนนี้นะครับด้วยความเป็นห่วงระวังตัวให้ดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
นั่นเขาเรียกเป็นห่วงเหรอ
ทำไมอะคะ
เป็นห่วงเป็นห่วงไงหลายคนบอกระวังตัวให้ดี
ระวังตัวให้ดี เป็นห่วงเป็นห่วง
ให้เป็นห่วงเป็นห่วงเออ
เออเป็นห่วงเป็นห่วง เออเอาขอบคุณนะคะ
นะครับ ขอบคุณนะครับน่ารัก
ค่ะ
ค่ะ
มากเลยจ้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณจ้าสวัสดีค่ะเฮ้ยวันนี้เหมือนมีคนโทรมากวนแล้วนะ
ค่ะ
ครับผม
ขายหรือเช่าจะถามทำไม
เออถามใหม่เออ
เออก็ก็ตัดสินใจมาดิจะขายหรือจะเช่า
ใช่นะครับอ่ะมา
เออเอออ่าอ่ามานะคะวันนี้นะคะซึ่งเป็นวันเกิดของพี่นาพิธีกรเมาส์มันของเรานะคะที่
จ้า
เอ่อทำเมาส์มันมานานแล้วนะคะแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวพี่นากลับมาทำพี่มิกอองเนี่ย
โอ้นานมาก ครับ
อ้าวพี่นาอยู่ในสายสวัสดีพี่นาค่ะ
ครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่น
ะ
ครับ
าวันนี้เป็นวันเกิดของพี่นาครบรอบอายุแค่สามสิบห้า
สวัสดีน้องโฟก
โอ้แบ๊วแบ๊ว
ก็ขอบคุณมากสวัสดีเมื่อกี้ด้วยนะคะ
ครับผม ครับสวัสดีครับพี่นาครับโอ้ยพี่นาครับตอนนี้รูปขึ้นเป็นพี่นาอยู่ในอ่างอาบน้ำครับผม
ค่ะ
ไม่ใช่
อ้าว
พี่นาอยู่ทางซ้าย
นะ
เอาเหรอเอาแล้วขวาใครอ่ะ
อ่า ขวาใครไม่รู้เอามาลงเฉย
อ๋อ อ๋อนี่
เห็นพี่มิกชอบอยู่ในอ่างอาบน้ำไง
แล้วไง วันวันเกิดพี่นะ แต่ให้พี่อวยพรรายการน้องมาวันใช่ป่ะ
นี่แต่ว่าเดี๋ยวก่อนก่อนที่พี่พี่นาจะอวยพรมามัน เราอวยพรพี่นาก่อนขอให้พี่นามีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะไม่เจ็บไม่จนรวยๆเฮงๆทั้งพี่นาและครอบครัวรวมไปถึงคุณแม่ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ยขอบคุณมากโฟ
ค่ะ
กค่
ครับ
ขอให้พี่นา
ะ
อ่า
สวยน่ารักแบบนี้เย็นนี้กินอะไรดีคะเลี้ยงที่ไหน
อะไรได้เลยเดี๋ยวจัดไปมากันทั้งทีมนะคะ
เลี้ยงที่ไหนด้วย
เออเลี้ยงที่ไหนด้วยเอออ่าอ่าอ่าขอให้พี่นามีความสุข
นะครับ เออ
เออ
มากๆนะคะ
ค่ะเช่นกันนะ
ครับ
ขอให้รายการเมาส์มาที่พี่เคยอยู่ด้วยตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ค่ะ
เจริญรุ่งเรืองแล้วก็สำเร็จทุกอย่างให้มีแฟนคลับเยอะๆทั้งพิธีกรทั้งทีมงานด้วยนะคะขอให้รุ่งเรืองทุกคนค่ะ
ครับ ครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่นาคะวันนี้เราพูดถึงภาษาไทยนะคะว่าภาษาไทยเนี่ยมันมีคำที่แบบสับสนสับสนพี่นาเคยมีภาษาไทยที่แบบสับสนไหมคะว่าไม่รู้ว่าเขาทำไมเขาถึงใช้ภาษาคำ
ค่ะ
เออ
นี้
โอ้โห
เออเมื่อกี้นี้เมื่อกี้บอกว่าขายหรือเช่า
เหมือน เออ
เออจะมาถามเราทำไมก็ตกลงมาเลยว่าขายหรือเช่า
เออตกลงมาเลยไม่ต้องมาติดป้ายขายหรือเช่าคุณต้องคิดให้
เออ
อ่า
ดีก่อนว่าก่อนที่คุณจะติดป้ายเนี่ยคุณจะให้ขายหรือจะให้เช่า
เออ
อ่
เออ
มีไหมพี่นาคำที่แบบสับสน
า อ๋อขายหรือเช่าเหรอ
เออพี่นาพี่นา
เอออย่างอย่างพี่นามีไหม
เช่าหรือเซ้งเหรอคะ
เช่าหรือเซ้งอย่างเงี้ยเออ
เออ เอ อเนอะ
อ่าเห็นไหมมันมีเช่าหรือเซ้งด้วย
เออ
มันมีหลายคำที่ภาษาไทยเราใช้กันแบบสับสนไม่ไหม
เออ
ครับ
เออ
อืม
อะไรแบบเนี้ยเนาะ
อ๋อที่มีมีอีกอันหนึ่งเช่น
เออ ครับ
เอ่อเขามีเข้าค่ายก็ออกค่าย
เออ
ลูกเสือไปเข้าค่ายหรือ
ครับ
ลูกเสือไปออกค่าย
เออ
เออ
เขาใช้คำไหนอ่ะ
เออใช้คำไหน
ก็ตอนเข้าไปเรียกว่าเข้าไงคะพอออกก็เรียกว่าออก
เออ
เอ้ยไม่ใช่ตอนอยู่ใน
เออ อ้าวเอาใช่ไหมเรากลับไปคิดบางคนเรียกว่าเข้าค่ายบางคนเรียกว่าออกค่ายแต่ไปที่เดียวกัน
<laughs> เอออย่างเหมือนพี่มิกอะ
เออ ครับ
อ่า
ลงเรือ
ลงเรือ
อ่ะแล้วถ้าจะขึ้นเรือไม่เรียกก็ยังเรียกลงเรืออยู่อีกเหรอ
อ่าฮะ ไม่ใช่
เออ
ถ้าจะลงเรือ
ลงเรือคือลงไปในน้ำ
ลงคือใช่คือถ้าเราถ้าเราจะเดินทางโดยเรือเราต้องลงเรือก่อนเราถึงจะได้นั่งเรือ
เออ ใช่
เมื่อเราจะกลับบ้านเราจะขึ้นบกต้องบอกว่าขึ้นเรือ
ขึ้นเรือ
อ้าวแล้วเราจะใช้ขึ้นเรือตั้งแต่ทีแรกไม่ได้เหรอ
ขึ้นจากเรือ
เออ
เพราะเรือมันสูงเราต้องก้าวขึ้นอ่ะ
เออเอา ถ้าสมมุติว่า
<laughs> เออ
เราจะขึ้นจากอ่าน้ำเราใช้คำว่าขึ้นคูได้ไหมถ้าจะลงน้ำใช้คำว่าลงคูอย่างเงี้ยนะ
อืม ก็ต้องออกต้องออกเสียงดีๆนะคะ
เอาผมสงสัยอ่ะ เอาผมสงสัยจริงๆเออ
<laughs> ต้องออกเสียงดีๆนะออกเสียงไม่ดีมันก็เพี้ยนนะคะ
ได้ได้ไหมพี่นาถ้าสมมุติว่า
ใช่
เออเราจะขึ้นจากน้ำเราใช้คำว่าขึ้นคู
ครูคองครูคอง
ถ้าสมมุติจะลงน้ำใช้คำว่าลงคูอย่างเงี้ยนะ
เออ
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 เนี่ยเป็นซะ
เออ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ในครูก็ไม่ค่อยเอาเรือไปลงนะคะ
อย่างเงี้ย
ครับผมเออ
เอ อ แต่ว่าแต่ว่าพี่มีเขาลงครูอยู่
<laughs> แล้วจะขึ้นมาได้ยังไง
ครับส
ช่วงนี้เขาลงครูอยู่
ส่วนมากเน้นขึ้น
<laughs> อ้าวขอบคุณพี่นามากนะคะ
ครับ ขอบคุณพี่นานะครับ Happy Birthday นะครับ
ขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเด้งไหนบอกด้วยนะคะนี่อยากกินแซลมอน
สวัสดีครับ เออ
เออ
เออหากินเองบ้างลงทุนบ้างอะไรบ้างนะครับผม
<laughs> เออวันนี้หมดเวลาแล้วกับภาษาไทยที่ยังงงงวยกันอยู่
ครับผม
นะคะก็ไม่เป็นไรเราก็งงกันต่อไปใช้แบบให้งงๆกันไปงั้น
อ่ะ เออ เจอกันใหม่วันหลังวันหลังค่อยมาวันหลังมันจะไปมีได้ไงอ่ะเออ
เอาวันหลังมันผ่านไปแล้ววะ เจอกันใหม่วันหน้า
เจอกันใหม่วันหน้าเออนะฮะ
เออ เจอกันใหม่วันหน้าค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ